ในยามที่โลกรอบตัวดูวุ่นวาย และความคิดในหัวก็สับสนฟุ้งซ่าน เธอเคยมองหาที่พักพิง ที่พึ่งพิงอันแท้จริงหรือไม่ ผู้คนผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ทรัพย์สินได้มาแล้วก็หมดไป แม้แต่ร่างกายนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปทุกขณะ ไม่มีสิ่งใดเลยที่เป็นที่พึ่งอันมั่นคงถาวร แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยู่กับเธอเสมอ ไม่เคยทอดทิ้งเธอไปไหน นั่นคือลมหายใจของเธอเอง ให้เธอลองนึกภาพว่า จิตของเธอนั้นคือใบไม้แห้งที่ถูกพายุแห่งอารมณ์ พัดปลิวไปอย่างสเปะสปะ แต่ลมหายใจคือกระแสน้ำอันสงบนิ่งที่ไหลอยู่เบื้องล่างเสมอ การกลับมารู้ลมหายใจ ก็คือการปล่อยให้ใบไม้ที่ถูกพัดปลิว ค่อยๆร่วงหล่น ลงสู่กระแสน้ำอันสงบนั้น มันคือการกลับบ้าน บ้านที่ปลอดภัยที่สุด ที่ซึ่งไม่มีอดีตให้ต้องเสียใจ และไม่มีอนาคตให้ต้องกังวล มีเพียงความจริงอันเรียบง่ายของลมที่กำลังไหลเข้า และลมที่กำลังไหลออก นี่ไม่ใช่การบังคับ ไม่ใช่การทำสมาธิที่เคร่งเครียด แต่คือการพักผ่อน คือการมอบความเป็นมิตรให้กับตนเอง ในขณะนี้ ไม่ว่าเธอจะกำลังทำอะไรอยู่ ลองหยุดสักครู่ แล้วเพียงแค่รู้สึกถึงลมหายใจของเธอ รู้สึกถึงลมที่เข้า และรู้สึกถึงลมที่ออก ทำเช่นนี้ และเธอจะได้พบกับเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดในจักรวาล